บบเป็นดอกเป็นมงกุฎให้ไม่ต้องศิลปกรแล้วอย่างนี้เรียนตัวมง้งนอ่านตาการเชดฉีดยังไงครับไปดีดเลยถล่มแดงเนี่ยเราใส่ตัวนี้เข้าไปสองฝาต่อน้ำสองลิตรตัวนี้เราแช่น้ำไว้ก่อนเลยก็ได้ครับผมเอาขวดเปล่าถมแดงหลังจากเราใช้แล้วเนี่ยเราเอายาตัวเนี้ยลองเอามิโนเนี่ยให้ใส่ขวดตัวฝาฝาแดงแล้วใช้ เราก็มาใส่สองฝาลงเหมือนกัน oh. ใส่ตัวนี้สองฝาแล้วก็เอาตัวนี้สองฝามือนกันครับหลังจากฉีดไปแล้วสามวันพี่น้องเกษตรกรมาเดินดูได้เลยมันจะออกเป็นแบบนี้ให้พี่น้องเกษตรกรเห็นครับผมเป็นถัว่วเป็นแตงโมเป็นแตงกวาเนี่ยคือว่าได้ผลผลิตดีลดต้นทุนครับพี่น้องเกษตรกรถ้ามีคนปลูกถัว่วปลูกแตงอยากจะลองใช้ดูก็ผมแนะนําอันนี้จากใจจริงเลยว่าผมใช้สมแดงตลอดให้ผลผลิตดี ต้นทุนก็น้อยครับมการใช้จ่ายก็น้อยแล้วก็ได้ผลผลิตออกมาเหมือนที่ว่าพี่น้องเกษตรกรเห็นอย่างนี้คือว่าเพิ่งเก็บได้สองวันสวยที่น้องเกษตรกรหลังหากที่ว่าคนไม่เคยใช้เนี่ยต้องให้เอามาลองดูว่ามันเหมือนผมพูดไหมผมเนี่ยเป็นคนที่เชื่อคนยากละแต่ว่าผมพต้นตายเพราะสมแดงเพราะว่าใช้เรืัอดีเกินคาดประหยัดต้นทุนเป็นเต็งโมเป็นเต็งกว่าที่อยูนี้ครับผม พี่น้องเกษตรกรไม่เคยใช้ลองใช้เลยครับ,รบยืน <ผม S 2> ยันจากผมสมพงแทนพันแท้จากสมแดงเป็นถัว่วเป็นแตงกวาเป็นแตงโมเป็นหอมพี่น้องฉีดเลยเป็นบวบเป็นไรเนี่ยสวยให้ดอกดีให้ผลผลิตดีคือเร,เราลดการต้นทุนน้อย แล้วก็เราได้ผลผลิตมากครับครับเป็นสมพงศ์แล้วอันนี้เย็นสมพงศ์ต้องใช้ยายาเยื่อยาอะไรต้องใช้ไม่ต้องใช้ครับไม่ต้องใส่ใส่นี่สองอย่างพออันนี้อยาเยื่อถ้าฝักยงฝักยาวไม่ต้องใช้ไม่ไม่ไม่ครับเนี่ยสองอย่างนี้พอก็คือสรุปตรงนี้นี่คือช่วยได้ทุกอย่างครับผมเนี่ยสมแดงเนี่ยคือฝาแดงกับอะมิโนเนี่ยครับครับเป็นซองเนี่ยเราเราเทใส่ขวด ขวดฝาแดงที่เราใช้หมดแล้ว่ะเราเอาใส่ไี่หมดเลยแล้วก็อาน้ําใส่ขายำขายำตั้งไว้กี่วันก็ไม่เป็นไรเราก็มาตวงสองฝาสองฝาใส่กับน้ำสองลิตรครับหลังจากฉีดไปแล้วสามวันพี่น้องเกษตรกรเดินดูผลผลิตได้เลยมันจะออกดอกมันจะมีลูกให้เราเห็นมันตทาทันตาเห็นสามวันแล้ว,ว,ลว,ลวถูกฝักยาวเนี่ยประมาณปลูกประมาณกี่วันที่มันจะออกดอกให้เราเห็นสี่สิบห้าวันสี่สิบห้าวันก็คือเริ่มเก็บ สี่สิบสี่สิบห้าวันนี้คือเราเริ่มเก็บเริ่มเก็บตรงตีนผ้าตีนไรที่ว่ามันเป็นหัวดอกออกมาเราก็เริ่มยอยได้แล้วยอนได้แล้วเนี่ยผมก็ตอนนี้มันสี่สิบเจ็ดวันแล้วผมเก็บไปเมื่อวานอ๋อไม่ไม่แล้วอ่าตัวฝักยาวเนี่ยมันเริ่มออกดอกกี่วันมันถึงออกดอกสี่สิบห้าวันสี่สิบไม่ไม่ไอสี่สิบห้าวันนี่คือแก็บสี่สิบห้าวันเนี่ยสี่สิบห้าวันนี่คือเก็บสามสิบเกตสามสิบแปดวันเนี่ยมันจะเริ่มออกดอกให้เราเห็นแล้วอ๋อแล้วก็ไม่กี่วันมันจะเก็บฝักได้ครรรััับออยาาาววเเเลงใตนนนี้มป็ อาหารเสริมครับผมเปิดตาดอกที่ดีแล้วก็เนี่ยเปิดตาดอกที่ดีแล้วก็เป็นบำรุงพืชครับพวกนี้อายุมันสั้นเราต้องรีบกินให้อิ่มแล้วทำไมยา่สมองถึงไม่กล้าใช้ฝาขาวใช้ฝาขาวไม่ได้ครับพี่น้องเกษตรกรเพราะว่าถ้าใช้ฝาขาวมันจะขยายรูมันจะโตจะเก็บไม่ทันเก็บไม่ทันครับเก็บไม่ทันเยาสมองโดนมาแล้วครับเพราะยา่สมองก็คือสองคนเก็บไม่ทันเก็บไม่ทันเลยไม่กล้าฉีดฝาขาวฉีดฝาขาวไม่ได้เรเยจอไปแล้วใช่ไหมครับ เขาฉีดมาแล้วครับก้าวขวาขาวฉีดสองคนผมี่ยเก็บไม่ทันครับเสียหายก็เลยต้องถ้าเป็นทัวเป็นแตงเดียสมพงษ์จะเน้นสมแดงครับผมแล้วอย่างดีนะครับครับผมชัดเจนนะครับก็สุดท้ายนี้ต้องข,ขอบคุณข้อมูลดีๆครับจากคุณพี่สมพงษ์แฟนพันธ์นแท้ครับใช้มาหลายไฟแล้วครับติดต่อยาวพูดเดียสมพงษ์จะพูดคำเดียวว่ามันสุดยอดจริงๆ ครับผมแล้วต้องขอขอ,ขอบคุณบริษัทวอลีน่าเน็ตเวิร์กที่เอร์เล็ตสมแดงอาหาร,รชูกำลังพืชมาช่วยเกษตรกรตัวจริงครับ,<อ>บครับผมใครรู้จักรเราคนนั้นโชคดีสมแดงรู้จักไม่รู้จักเออเย่เย่